นะครับเมื่อวานใครดูเคเล่นเปียโนบ้างครับเพื่อนๆชอบไหมครับเดี๋ยวเคหัดเล่นให้เก่งๆก่อนนะครับ เมื่อวานประหม่ามากเลยตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยวเคหัดเล่นเก่งๆแล้วจะมาเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้นะฮะเคจะมาแนะนำ ตัวเองเลยนะครับว่า เคเป็นเซลล์ด้วย แล้วเคก็ยังซื้อรถเข้ามาที่โชว์รูมได้ด้วยคือสามารถเป็นทั้งซื้อทั้งขายนะครับกับพี่ชวลิตเคเริ่มต้นจากที่นี่เลยที่ Chawalit Car รถบ้านคุณชวลิตวันนั้นเคไม่เป็นอะไรเลยนะฮะซื้อก็ไม่เป็นขายไม่เป็นไม่รู้เรื่องรถยนต์มือสองเลยดูรถไม่เป็นเลยนะครับ ก็จนเริ่มจากเป็นเซลล์เป็นเซลล์แล้วก็ไปเป็นคนหารถเข้ามาที่ให้โชว์รูมให้ให้พี่ชวลิตนะแต่วิชาทั้งหมดทั้งมวลต่างๆเนี่ย ได้เรียนรู้จากที่นี่นะฮะที่นี่เป็นโรงเรียนให้เคได้เรียนรู้ทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆนะ เคจะบอกให้ว่าว่าเออ พี่ชวลิต วันนั้นเขาไม่ได้รับคนมีประสบการณ์เลยคือศูนย์เลยเขารับคน ที่ไม่เรียนรู้ว่าไม่เป็นอะไรเลยมาสอนนะอย่างเคเนี่ยไม่เป็นอะไรเลยแล้วเขาก็มาสอนให้เคดูได้ได้มีประสบการณ์เคอยากมาให้เพื่อนๆดูว่าเวลาเค ซื้อรถเข้าโชว์รูมอ่ะ ซื้อเข้ารถที่เนี่ยหนึ่งคันอ่ะเคต้องทำยังไงบ้างเคต้องดูอะไรบ้างอันนี้ในอินเทอร์เน็ตอาจจะมีคนอื่นสอนมากมายเลยแต่อันนี้เป็นประสบการณ์จากตัวเคแล้วก็เป็นวิชาที่ได้เรียนรู้จากพี่ชวลิตเดี๋ยวเคจะมาสอนเพื่อนๆดูว่าเวลาเคซื้อรถเข้าที่รถบ้านคุณชวลิตหนึ่งคันเนี่ยเคต้องทำอะไรยังไงดูยังไงนะฮะนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆตามมานะครับวันนี้ยังไม่ขายนะเดี๋ยวค่อยขายตอนท้ายนะ <laughs> เดี๋ยว
ครับรถคันนี้คือรถคันอะไรที่เราจะมาแนะนำกัน
อะไรฮะ
บอกก่อนนะครับว่ารถคันนี้คือรถอะไรที่จะมาแนะนำ
อ๋อคันนี้คันนี้คันนี้ก็ เป็นเป็นอ่า โตโยต้าแคมรี่นะคันนี้นะฮะมีเก็บสีมาบ้างนะมีเก็บสีมาบ้างเดี๋ยวเคชี้ให้ทุกจุดเลยว่าตรงไหนเก็บสีตรงไหนเดิม แต่ที่สำคัญรถคันนี้ไม่มีชนหนักนะฮะบางครั้งการเก็บสีคือมันต้องเก็บให้สวยเพื่อให้ลูกค้าได้ไปใช้แล้ว แบบลูกค้าบางคนเขาเห็นรอยนิดรอยหน่อยแล้วคือเขาไม่ชอบไงเพื่อนๆนะเขาเห็นรอยนิดนึงโอ้ช่วยเก็บสีให้หน่อยดิเห็นอะไรยุบนิดนึงช่วยเก็บสีกันชนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการเก็บสีเล็กๆน้อยๆนะเพราะว่ารถที่นี่เราคัดทุกคันนะฮะนะครับอ่ะใครอยากดูเวลาเคซื้อรถหนึ่งคันต้องทำอะไรบ้างตามมาเลยฮะนะครับ เคถ้าถ้าเคเนี่ยเคมาถึงเนี่ยเคก็ต้องบอกพี่ครับอ่าเดี๋ยวขอเปิดรถก่อนนะครับบอกกับลูกค้านะฮะขั้นแรกเลยเคก็ต้องเปิดฝากระโปรงหน้าเลย นะฮะ เปิดฝากระโปรงหน้าเลยแล้วก็ เปิดฝากระโปรงท้ายนะฮะ นะครับเนี่ยเคเคจะเปิดมาหมดอย่างนี้ก่อนเลยนะ เปิดอย่างนี้รอเลย ขั้นแรกเลยอ่ะขั้นแรกเลยเราเราเรามาให้เพื่อนๆดู ดูขั้นแรกเลยเคจะเปิดฝากระโปรงหน้าดูก่อนเลย นะ เคจะไล่ดูเลยไล่ดูทุกจุดเลยใคร ใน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  ในช่องทางต่างๆในแพลตฟอร์มต่างๆก็มีสอนกันเยอะแยะแล้วอันนี้เป็นประสบการณ์จากเคอ่ะเพื่อนๆอาจจะได้ความรู้ เพิ่มขึ้นไม่มากก็น้อยแล้วกันนะ เคก็จะเริ่มดูเลยเริ่มดูเลยที่ตะเข็บรถแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะตะเข็บรถแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะเวลาเวลาถ้าเรามีเล็บอย่างเงี้ยเวลาเราจิกไปเนี่ยตะเข็บเขาจะเป็นรอยเล็บแบบนี้เห็นไหมแล้วเขาจะคืนตัว ถ้าเกิดว่าเอาเล็บจิกไปแล้วนิ่มเลยอย่างเงี้ยมีการทำตะเข็บมาแล้วหรือว่ากดไปแล้วไอ้ตะเข็บตรงเนี้ยเหมือนเหล็กแบบนี้เลยโอ้โหกดไม่ลงเลยอันนั้นคือมีการเก็บมาแล้วทำมาแล้วแต่ว่าการทำแบบนี้ก็ไม่จำเป็นต้องจะต้องชนหนักเสมอไปนะอาจจะชนมาไม่เยอะนะนะเพื่อนๆนะแต่ถ้าเดิมๆจะต้องเป็นอย่างนี้นะกดไปแล้วเป็นรอยเล็บนะเพื่อนๆนะแล้วรูพวกนี้นะฮะพี่ชวลิตแกสอนมาเคจำได้สนิทใจเลยคือรูต้องกลมแบนเรียบคือจะต้องไม่คม นะฮะจะต้องไม่คมนะเพื่อนๆนะจะต้องไม่คมแล้วจากนั้นเคก็จะไปดู รูต่างๆอีกเนี่ยพวกรูต่างๆอะไรพวกนี้เคดูหมดเลยแล้วก็จะดูซอกพวกนี้หมดเลยนะ ซอกพวกนี้พวกรอยรอยอาร์คเนี่ยรอยอาร์คกลมๆพวกนี้นะ ถ้าเกิดมันเป็นรถที่ทำมานะ พวกนี้มันจะไม่ไม่ไม่เป็นไม่เป็นรอยแบบ แบบสวยๆแบบนี้มันจะเป็นแบบบูดบูดเบี้ยวๆบ้างเป็นรอยทำสีหนาๆบ้างแล้วสี รอยอาร์คแบบนี้จะหายไปบ้างอย่างเงี้ยจะชนมา เนี่ยฮะแล้วดูพวกตัวน็อตว่ามีไขไหมอันนี้เพื่อนๆจะได้ยินบ่อยเนาะได้ยินบ่อยนะว่าน็อตมีไขไหมเคก็จะดูพวกนี้นะแล้วเคก็จะดูนี่เลยซุ้มโช้คนะ เคจะดูนี่เลยนะ แอล แปด นี่เห็นไหมเพื่อนๆเพื่อนๆเห็น แอล แปด ไหมแล้วก็ดูหัวน็อตพวกนี้นะหัวน็อตพวกนี้นะ แหมเสียดายว่ามันไม่มีรถที่มันชนหนักมาให้ดูนะแล้วพวกรอยเชื่อมต่อพวกเนี้ย ถ้ามันเป็นมีการชนมานะเพื่อนๆนะมันจะไม่มันมันมันจะไม่สวยมันจะไม่สวยแบบนี้นะมันจะไม่เป็นแบบนี้เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆรูเนี่ยเวลาพวกเนี้ย เวลาเพื่อนๆเอามือลูบไว้อย่างเงี้ยมันไม่บาดมือ เขาจะเรียกว่ารูกลมแบนเรียบนะมันจะไม่บาดมือนะเนี่ยนะเคดูหมดนะอย่างคานพวกเนี้ยนะ อันนี้พลาสติกมันปิดเราไม่ใช่ช่างเราเปิดไม่เป็นสุดท้ายเคต้องก้มดูอย่างนี้นะเพื่อนๆนะเคต้องก้มดูนะเพื่อนๆนะแล้วถ้าไปในที่มืดต้องมีไฟฉายอันหนึ่ง มีไฟฉายอันหนึ่งส่องลงไปดูคานใต้อ่าคานใต้เรามองไม่เห็นสุดท้ายเคก็ต้องก้มไปดูต้องก้มไปดูนะเพื่อนๆนะนี่คือวิธีการดูรถของเคนะแล้วก็ทั้งสองฝั่งเอามาอีก ดูฝั่งก็ไม่ได้ฝั่งนี้ก็ต้องดู ดูว่ามันเหมือนกันไหมถ้าฝั่งนี้เอาสีเงาแวบเลยแต่ฝั่งนั้นด้านเลยอ่าแม่ต้องสันนิษฐานละมีชนมาต้องดูหมดนะเนี่ยพวกซุ้มพวกนี้อ่ะเมื่อกี้เป็น แอล แปด ใช่ไหมเพื่อนๆฝั่งนี้เป็นฝั่งขวาต้องมีเป็นไง แปด อาร์ อาร์ เห็นไหมรอยรอยทุกอย่างรอยตัดรอยคมอะไรเงี้ย มันต้องเหมือนกันนะทั้งสองฝั่งนะเพื่อนๆนะน็อตทุกอย่างเนี่ยมันต้องเหมือนกันหมดเลยนะ แล้วถ้าเกิดซุ้มโช้คเนี่ย ถ้ามันทำสีมาดูได้ชัดเลยนะครับแล้วถ้า เอาเพื่อนดูง่ายๆถ้าเกิดสองฝั่งมันไม่เหมือนกันเพื่อนๆต้องดูซ้ำไปซ้ำมานี่เห็นไหมตรงนี้มีตัว R ด้วยนะเห็นไหมตัวนี้เดิมๆเลยเป็นตัว R เห็นไหมนะเพื่อนๆนะแล้วน็อตยึดฝากระโปรงอ่ะก็ต้องดูว่าไขไม่ไขด้วยนะนี่วิธีการดูของเคนะส่วนเครื่องยนต์เนี่ยอุ้ย <laughs> ส่วนส่วนเครื่องยนต์เนี่ยฮะส่วนเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ เราต้องลองลองเครื่องลองสตาร์ทลองขับนะเพราะเราไม่ใช่ช่างแต่ถ้าเกิดมันมีสิ่งผิดปกติเนี่ย เคก็จะโทรมาถามช่างที่เต็นท์แล้วในสิ่งที่เคไม่รู้นะว่ามันผิดปกติแบบนี้เคก็จะอธิบายช่างว่ามันมีอาการแบบนี้แบบนี้ให้ช่างเขาแต่สุดท้ายต้องลองขับนะเพื่อนๆนะนะครับอันนี้คือการดู ดูเอ่อ ภายเอ่อภายในห้องเครื่องของเคนะ อันอย่างอย่างแรกนะอย่างที่สองเลยนะครับเพื่อนๆนะครับอย่างที่สองเลย เคก็จะมา
มีรถที่ชนหนักอยู่นะ
ฮะ
มีรถที่ชนหนักอยู่นะครับ
มันไม่มีอะสิที่เนี่ย อ๋อแล้วอย่างที่สองที่เคต้องดูเลยนะฮะ นี่เลยซอกนี้ก่อนเลยฮะ ซอกนี้เลยนะฮะ ซอกพวกนี้เลยนะเพื่อนๆนะมันจะมีน็อตทุกตัวเลยเพื่อนๆนะถ่ายเพื่อนๆเคดูหมดนะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมีรอยไขมาแล้ว
โอ้โห
นั่งนั่งนั่งทับรีโมทแป๊บหนึ่งนะฮะนะครับเดี๋ยว
พี่จูสวัสดีครับ
พี่จูสวัสดีครับวันนี้เคเคขายรถทีหลังนะ สอนประสบการณ์การดูรถเพื่อซื้อรถเข้าโชว์รูมรถบ้านคุณชาวลิตนะนะครับเนี่ยตัวน็อตพวกเนี้ย ลึกๆพวกเนี้ยเคดูหมดเลยนะเพื่อนๆนะมันต้องดูหมดเลยเนี่ย อ้าวทำไมดังอีกแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนๆนี่เคดูหมดเลยนะอันนี้มีมีรอยไขแต่เขาทำสีมารับประกันว่าไม่ชนนะเห็นไหมแม้แต่ภายในตรงเนี้ยก็ยังมีตะเข็บรถยนต์เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยตะเข็บเหมือนฝากระโปรงหน้าที่เคบอกไปว่าถ้าจิกไปแล้วจะเป็นรอยเล็บมันมีทั้งบานเลยนะมีสี่บานมีครบหมดนะ แล้วมันจะต้องเป็นอย่างที่เคบอกจิกไปแล้วต้องเป็นรอยเล็บเห็นไหมแล้วเริ่มมีรอยอาร์คแบบนี้ด้วยเห็นไหมมีหมดนะเพื่อนๆนะสิ่งที่เคต้องดูเวลาที่เคซื้อรถนะ อันนี้เฉพาะโครงสร้างก่อนนะเดี๋ยวมีมากกว่านี้นะเนี่ยเนี่ยมามาเพื่อนๆมา ตรงนี้ก็มีเห็นไหมตรงนี้จะเล็กหน่อยเห็นไหมกดไปก็เป็นรอยเล็บแต่ถ้ากดไปแข็งหรือไม่มีหรือนิ่มเลย ให้เพื่อนๆสันนิษฐานว่าชนนะเพื่อนๆนะอ่านี่ด้วยเห็นไหมมีหมดนะ มันเดินหมดเลยนะทั้งสี่บานนะ เนี่ยแล้วมีรอยอาร์คเหมือนกันเลยเห็นไหม มีหมดเลยนะเพื่อนๆอย่างกับดูพระเลยนะ <laughs> อ่าแล้วแล้วแล้วสิ่งที่เพื่อนๆที่นิยมกันมากสมัยนี้คือการดึงตัวนี้ นะครับ คือการดึงตัวนี้นะฮะ วางวางรีโมทก่อน <laughs> ไม่ได้แล้วถือไปมันร้องเนี่ยเห็นไหม เป็นรอยอาร์คเดิมจากโรงงานเลยนะเนี่ยนะครับเนี่ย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 มีครบเป็นเม็ดแถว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 ถ้าเพื่อนๆเปิดมาปุ๊บ สมมุติตรงนี้มีรอยอาร์คมาเดินมาถึงนี่มาจากตรงนี้ไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลยเนี่ย นั่นก็ถือว่า ชนชนอันอย่างเงี้ยชนเยอะเลยนะถ้าเกิดว่า ดึงออกมาแล้วไม่มีถือว่าชนเยอะเลยนะ แล้วจากนั้นเราหันหลังกลับมาดูตรงนี้ ซอกนี้เห็นไหมมีเหมือนกัน มีน็อตเหมือนกันเลยเพื่อนๆ นี่ดูดูว่ามันไขไม่ไขแต่ไขในที่นี้เคบอกแล้วไงไม่จำเป็นต้องชนหนักนะ ไขที่นี่เขาคือถอดทำสีนะเพื่อนๆนะ เห็นไหมเขามีตัวหนังสืออะไรครบหมดเลยเนี่ยเป็นตัว โอเคอะไรพี่นะนะเพื่อนๆนะแล้วมีสติ๊กกงสติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยนะเพื่อนไอตัวนี้ไม่มีรอยถอดเลยนะบางคนชนมาเยอะเนี่ยตรงนี้ต้องมีรอยถอดนะ เนี่ยไอตัวเนี้ย นะครับ นะครับแล้วก็ดึงดึงออกมาได้หมดเลยนะครับ เนี่ยเคดูหมดเลยแล้วเคดึงหมดเลยแต่ทุกบานมันจะเป็นเหมือนกันหมดนะนะครับเคไม่ดึงเคไม่ดึงให้ดูละแต่ว่าเวลาเคดูเคดึงหมดนะ เวลาไปซื้อรถเข้าโชว์รูมนะ นี่ตัวนี้เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย จิกไปแล้วเป็นรอยเล็บเนี่ยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเดิมถ้าจิกไป แล้วแข็งเลยเหมือนเหล็กเลยทำมาถ้าจิกไปแล้วนิ่มเลย นั่นแหละทำมานะเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนมาทำมาแล้วแต่เลยนะเพื่อนๆต้องดูนะครับ มาดูถึงตรงนี้แล้วอ่ะมาดูตัวนี้อีกกระจกกระจกนะ กระจกมีเปลี่ยนมาไม่เปลี่ยนมานะเพื่อนๆนะสำหรับเคนะ เดี๋ยวเคเอากระจกขึ้นก่อน เปลี่ยนมาในที่นี้ไม่จำเป็นต้องชนนะแต่ให้เพื่อนๆดูดูไว้เฉยๆนะ นี่ถ้าเป็นกระจกเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลย เขาจะมีนี่ โตโยต้าเห็นไหม แต่บางทีเขาล้าวมั่งเขาไปเปลี่ยนมั่ง อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ว่าเป็นเป็นกระจกปลอมกระจกไม่ดีก็คือเป็นโรงงานที่ผลิตผลิตกระจกพวกนี้ให้กับ แบรนด์โตโยต้าแบรนด์ฮอนด้านะเคจำไม่ได้แล้วยี่ห้ออะไรแต่ก็คือเป็นกระจกกระจกมาตรฐานเหมือนกันนะ เนี่ยฮะ เนี่ยมันมีมีหมดเลยไหม มีเนี่ยโลโก้โตโยต้านี่เป็นกระจกเดิมๆเขาเขาไม่เคยเป็นกระจกเลยนะ นะครับ แบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะ อ่าเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมนะ เวลาเคซุซื้อรถเข้าเคต้องดูละเอียดนะเพราะว่าพี่ชวลิตเขาให้วิชามาสอนสอนเคมานะเคต้องดูละเอียดนะเคดูพลาดไม่ได้นะ นะครับ แล้วก็นี่ยางนะยางนะยางก็ต้องดูด้วยยางปีอะไรอย่างนี้นะฮะเขาจะบอกนะฮะนี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสามคืออะไรยี่สิบสามก็คือ ปียางนะครับแล้วก็อันนี้สัปดาห์สัปดาห์นะสัปดาห์ที่สิบสี่ แล้วก็ดูสเปคยางสองศูนย์ห้าคืออะไรคือความหน้ากว้างยางนะสองศูนย์ห้านะ แล้วก็หกห้าคืออะไรหกห้าคือความหนาความหนาของยางเขานะแล้วก็ สิบหกคืออะไรสิบหกก็คือขอบสิบหกที่เราชอบเรียกกันว่าขอบสิบหกก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางของของ เนี่ยล้อแม็กเขาเนี่ยนะครับ <laughs> เหนื่อยยังเหนื่อยยังตามมาเคจะซื้อรถสักคันหนึ่งเคต้องดูขนาดนี้เพื่อนๆเหนื่อยยัง <laughs> อ่ะข้างหลังมีไหมมาดูใกล้ๆมี เห็นไหมจิกไปเป็นรอยเล็บนี่ นี่นี่ นี่นี่เพราะว่าถ้าไม่ดูขนาดนี้เราไม่กล้าออกใบรับประกันให้เพื่อนๆนะที่นี่นะ นะครับกล้าออกใบรับประกันเพราะว่ารถเราเดิมมีเก็บสีมาบ้างมีทำสีมาบ้างนะครับ แต่เราบอกได้เลยว่ารถเราเดิมสนิทเลยนะเดิมสนิทเลยนะ นี่แล้วตัวขอบยางนี่เพื่อนๆรู้ไหม ถ้าไม่ใช่มืออาชีพจริงๆส่วนมากเขาจะไม่ค่อยดึงแต่เคจะดึงให้ดูนิดนึงนะฮะ มันจะถอดยากนิดนึงแล้วมันดึงได้มันดูมันจะดูรอยเนี่ยมันจะมีพวก เม็ดอาร์คเหมือนกัน นะมีรอยเม็ดอาร์คแต่ถ้ามีรอยทำสีเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นสีหนาๆสีเกินเกินออกมาให้ให้ให้เพื่อนๆดูนี่นี่ตรงนี้เห็นไหม อันนี้เป็นเป็นเดิมๆสีเดิมๆของเขาเลยนะมันมีถอดได้ทั้งสองข้างนะแต่เคไม่ถอดหมดนะ นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะ นะครับกว่าจะซื้อรถได้คันหนึ่งนะ เพื่อนๆที่นี่นะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเอารถ อะไรมาก็ได้นะกว่าจะซื้อรถเข้าโชว์รูมคันหนึ่งนะครับเพื่อนๆเนี่ยที่เคที่เคเวลาเคไปซื้อรถเข้าโชว์รูมนะ นะ แต่ถ้าเพื่อนๆดูรถไม่เป็นนะซื้อรถไม่เป็นนะมาซื้อรถกับเราได้เลยนะที่ Chawalit Car รถบ้านคุณชวลิตนะเพื่อนๆนะ อ่ะ ตรงนี้ยังไม่พอนะฮะดึงขอบยางยังไม่พอนะเพื่อนๆนะ มาต่อกันอีกต้องเปิดดูนะเพื่อนๆนะสุดท้ายต้องเปิดดูนะ แล้วก็ต้องยกยกเนี่ยดูขึ้นมาเลยนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆนะอ่ะข้างในมีอะไรบ้างข้างในมีรอยป้าย รอยป้ายสีครีมแบบนี้นะเพื่อนๆนะเห็นไหมอันนี้มันมาจากโรงงานเดิมเลยนะ และยังมีอะไรอีกดูเพื่อนๆเนี่ยมีรอยอาร์คเนี่ยเม็ดอาร์คเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆต้องเป็นอย่างนี้เลยนะเห็นชัดๆนะสวยๆแบบนี้เลยนะสองฝั่งต้องมีนะพี่ปุ๊กไปฝั่งนู้นให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะสองฝั่งต้องมีเหมือนกันเท่ากันทุกอย่างเลยนะ นะครับถ้าฝั่งหนึ่งมีฝั่งหนึ่งไม่มีเนี่ยก็ต้องต้องชนมาบ้างแล้วล่ะนะครับแล้วสีภายในเขาจะต้องเป็นสีด้านๆแบบนี้นะเพื่อนๆนะถ้าเป็นสีเงาแวบเหมือนด้านนอกเมื่อไหร่ทำสีมาแน่นอนนะครับอย่างเงี้ย สีภายนอก
เสียงตอนเคาะมีผลนะครับ
เสียงมีฮะสำหรับสำหรับเซียนสมัยก่อนโอ้โหฝีมือมากนะเคาะเคาะดังป้องป้องป้องเนี่ยเสียง อืมแต่ถ้าดังปุกปุกปุกมาเมื่อไหร่สีหนา
ลองลองเคาะหน่อยครับโอเค
<laughs> ลองเคาะต้องเคาะข้างนอกฮะ ต้องเคาะข้างนอกฮะ ต้องเดี๋ยวต้องเคาะฝากระโปรงเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยบางๆเนี่ยเสียงบางๆเงี้ย เห็นนะ
ทำไมไปใกล้
บางๆงี้เลยนะ เนี่ยแต่ต้องเซียนเคก็ไม่ค่อยเซียนเรื่องเคาะแต่ว่าเคฟังพอฟังได้ว่าเออเนี่ยมันบางๆเลย อืมบางๆเลยนะครับ จบ
น็อตฝากระโปรงนะฮะ
อะไรนะฮะ
น็อตฝากระโปรงน็อตฝาหลัง
น็อตยึดฝากระโปรงอ่ะอ่ะ
ฝาหลังฝาหลัง
เนี่ยน็อตยึดฝาหลังโอ้โหอย่างเงี้ยสวยใสไม่เคยไขเลยฮะไม่มีขันเลยนะฮะ ดูแค่นี้พอแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ไม่มีขันเลยนะครับ แง้มดูทั้งสองข้างนะฮะ ถ้าไปถ้าเควันนั้นเคได้ช่างไปด้วยเคให้ช่างถอดเลย <laughs> ถอดเลยเพื่อนๆนะ เนี่ยฮะโอ้โห ทุกอย่างมันมีเหมือนกันหมดอ่ะให้เพื่อนๆดูอีกอีกประตูอีกสักบานหนึ่งนะ เนี่ย นี่เห็นไหม มีมีตะเข็บเหมือนกันหมดนะครับเคดูหมดดูอะไรบ้างนะ อ่ะดูตะเข็บนะ นะเพื่อนๆนะดูตะเข็บแบบนี้นะ มีหมดดูไอ้ตัวเนี้ยมีไขไหม ตัวเนี้ยมีไขไหมแล้วดูซอกนี้ดูหมดทุกอย่างมันเป็นเหมือนกันหมดทั้งสองฝั่งนะทั้งซ้ายและขวามันมีหมดนะครับกว่าจะซื้อรถได้คันหนึ่ง ไม่ใช่ง่ายๆนะเพื่อนๆนะนะครับที่เรานะเคแนะนำเลยนะเพื่อนๆดูดิเวลาเคซื้อรถเข้าสักคันหนึ่งเยอะไหมล่ะดูกันเยอะไหมเห็นไหมแล้วดูอะไรอีกจากนั้น จากนั้นไม่พอ เราต้องเข้าไปข้างในรถ เดี๋ยวยังไม่เก็บยางเลย <laughs> เก็บก่อนจากนั้นยังไม่พอนะเพื่อนๆ เคต้องเข้าไปในรถ เพื่อนๆที่รู้แล้วก็กดผ่านได้เลยแต่ว่าเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะก็อาจจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะนะเพื่อนๆนะเคก็ต้องเข้าไปในรถลองปุ่มทุกอย่างเลย เคต้องเข้ามาในรถลองปุ่มทุกอย่างเลยปุ่มอะไรกดได้เคกดหมดเลยนะ อ๋อ <laughs> เปิดกระจกให้พี่ปุ๊กหน่อยเนี่ยปุ่มแป้นต่างๆอะไรเนี่ย อันนี้อันนี้มาดูเรื่องความสวยงามแล้วก็ดูว่าเอ๊ะปุ่มเนี่ยมีการใช้งานมาเยอะไหมลอกไหมถลอกไหม ใช้งานได้ครบไหมระบบไฟฟ้าระบบ central lock ประตูสี่บานกดลงไหมนะครับกระจกปรับมองซ้ายขวาปรับได้ไหมไอ้เบาะ memory นี่ใช้ได้ไหมเบาะไฟฟ้าปรับหน้าหลังซ้ายขวาอะไรใช้ได้ไหมนะครับ นะครับวิทยุต่างๆแอร์เย็นไหมนะครับ เนี่ยแล้วก็แล้วก็ดู ดูเนี่ยไฟไฟทุกดวงในรถติดไหมนะเพื่อนๆนะ ระบบไฟฟ้าทุกจุดใช้ได้ไหมวิทยุใช้ได้ไหมนะแล้วก็สุดท้ายต้องลองขับ แล้วก็ต้องดูไมค์ไมค์กับตัวรถสัมพันธ์กันไหมไม่ใช่ไมค์มาสามหมื่นแต่รถโทรมจัดเลยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับอย่างนี้นี่ไมค์แสนโลสภาพรถนี่อ่ามีความสัมพันธ์กันเนาะสตาร์ทแล้วเครื่องมีกระตุกไหมลองขับแล้วเครื่องมีกระชากไหมช่วงล่างเป็นไงดังไหมนะครับ ในในกรณีที่เราเราเราไม่เป็นเราต้องลองขับนะเพื่อนๆนะยังไงก็ต้องลองขับลองขับมันก็เราก็ยังได้รู้ว่าสักนิดหนึ่งว่าเออช่วงล่างดีไม่ดังขับดีเครื่องดีเกียร์ดีใส่ได้ครบทุกเกียร์นะฮะไปได้ครบหมดเลย แล้วก็ดูสภาพภายในเบาะนะ ดูว่าเอ๊ะ ไมล์สามหมื่นแต่ทำไมเบาะขาดยับเยินทำไมมันช้ำอย่างนี้ทำไมใช้เยอะอย่างนี้นะมันไม่สัมพันธ์กันนะ อ่าเราก็ต้องสันนิษฐานและเอ๊ะ กอไมล์มาไหมนะแต่อย่างเงี้ยมันสัมพันธ์เอาไมล์แสนโลดูดิเบาะอ่าเดิมสวยงามหมดเลยนะ นะครับ เนี่ยฮะวิธีการซื้อรถเข้าคันหนึ่งเคนะเวลาซื้อมาให้ที่โชว์รูมนะครับ นะครับก็ประสบก็ประสบการณ์ด้วยแล้วก็ได้วิชาจากที่นี่ไปด้วยนะฮะ เพราะว่าเคเคยไปนั่งซื้อรถที่หนึ่งวันตอนนั้นซื้อดีมากเลยซื้อเดือนหนึ่งตั้ง ซื้อเดือนหนึ่งโอ้โหเดือนละเกือบยี่สิบคันเคยมีเดือนหนึ่งเคซื้อได้ยี่สิบคัน เนี่ยเนี่ยเนี่ยวิธีการนะครับและจากนั้นนะ ดูรถตัวรถโอเคทุกอย่างแล้ว ขอดูเอกสาร เคก็ต้องพี่ครับเดี๋ยวขอดูเล่มทะเบียนหน่อยนะครับ นะ เคก็ต้องพี่ครับขอดูเล่มทะเบียนหน่อยนะครับ เล่มเล่มทะเบียนแบบนี้นะ อ่าเคก็ต้องดูแล้วนะครับ อ่า เคก็ต้องขอดูเล่มทะเบียนแบบนี้นะเล่มทะเบียนโอสีฟ้าเคก็ต้องเปิดมาเลยหน้าปัจจุบันเอหน้าปัจจุบันนะครับ หน้าปัจจุบันเป็นใคร นะครับเขาซื้อผ่านไฟแนนซ์มาไหมหรือว่าซื้อสดมาหรือว่ารถกี่มือแล้วเคก็ต้องดูนะและที่สำคัญนะ วันจดทะเบียนนะวันจดทะเบียนกับวันเสียภาษีนะ หน้าปัจจุบันนะวันจดทะเบียน วันจดทะเบียนเห็นไหมเพื่อนๆนะ วันจดทะเบียนเนี่ยวันจดทะเบียนคือสิบห้าธันวาเอ้ยวันจดทะเบียนสิบห้าธันวาตรงนี้กับวันเสียภาษีวันแรกจะต้องตรงกันนะแต่ถ้าไม่ตรงกันนะเท่าที่เคมีประสบการณ์นะส่วนมากรถคันนั้นมันหยุดใช้หยุดจอดแล้วก็มาจดใหม่วันจดทะเบียน กับวันเสียภาษีเลยไม่ตรงกันนะครับนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็สุดท้ายคือหน้า สิบแปด หน้า สิบแปด นี่ก็จะบอกเราเลยว่าเออโอนกลับมาสิทธิ์จากใครมาใคร ย้ายจากไหนไปไหน รถคันนี้เคยติดแก๊สติดอะไรมาไหม ติดแก๊สไหม ย้ายจากกรุงเทพไประยอง ย้ายจากระยองไปพังงา อะไรอย่างเงี้ยมันบอกหมดเลย แล้วก็รถเคยแจ้งจอดหยุดใช้เคยเอาละโหมันบอกเราสารพัดเลยไอไอถ้ามันมันมีตัวหนังสือที่บอกพวกนี้เยอะๆต้องให้เพื่อนสังเกตดีๆนะ ให้เพื่อนสังเกตดีๆว่ารถมันน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งน่าจะมีปัญหานะเพื่อนๆแล้วก็ต้องมีเล่มทะเบียนแบบนี้นะเล่มทะเบียน
แล้วมีหน้าไหนบอกเลขหน้าที่ควรต้องดูหน่อยครับว่ามีหน้าไหนบ้าง
หน้าสิบแปดไงฮะหน้าสิบแปดที่บอกก็หน้าหน้าปัจจุบันดูดูลำดับดูลำดับรถดูลำดับมือที่เท่าไหร่
หน้าเดียว
อ่าหน้าสิบแปดหน้าสิบหกก็คือดูวันเสียภาษีว่ารถคันนี้ภาษีขาดไหมอ่า ภาษีขาดก็มีผลต่อราคานะเพื่อนๆนะเวลาเคซื้อรถเนาะภาษีพวกนี้มันก็จะค่อนข้างแพงเนาะ นะครับก็ต้องดูด้วย ห้าพัน กว่าเลยนี่เพื่อนๆนะแต่ว่าอ๋อแต่ว่าวันนี้เป็นรถคันนี้เป็นรูปแบบบริษัทภาษีมันเลยแพงผิดปกติ อย่างเงี้ยเราก็ต้องดูด้วยภาษีขาดไหมนะนะครับเพื่อนๆดูครบหมดเลยจากนั้นก็ดูเอกสารเอกสารเอกสารเอ่อพวกชุดโอนนะใบโอนใบโอนมีลายเซ็นเจ้าของ มีลายเซ็นเจ้าของรถตรงกันในเล่มไหมใช่ใช่เอกสารตรงกันไหมทุกอย่างต้องดูให้ตรงกับเล่มนะครับเท่านั้นยังไม่พอเรามีเช็คต้นด้วยเช็คต้นคืออะไรคือการเช็คกับกรมตำรวจขนส่งทางบกว่ารถคันนี้เคยติดอายัดขนยามีคนตรงคนตายอะไรมาเราเช็คได้หมดเลยนะเพื่อนๆซื้อรถที่นี่อย่างที่เคบอกละเอียดยิบเลยเนี่ยเนี่ยเวลาเคซื้อรถคันเดียวเคทำแบบนี้จริงๆนะเพื่อนๆนะทำแบบนี้เลยนะเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆจะไม่เชื่อใจเราได้อย่างไรเนาะแล้วเพื่อนๆจะไม่ซื้อที่นี่ได้อย่างไรนะฮะกับที่นี่เลยนะฮะ Chawalit Car รถบ้านคุณชวลิตนะเนี่ยนะครับ
พี่ทวีศักดิ์สวัสดีครับ
อะไรนะครับ
พี่ทวีศักดิ์สวัสดีครับ
พี่ทวีศักดิ์สวัสดีครับวันนี้เคมาแนะนำวิธีการที่เควันหนึ่งที่เคออกไปซื้อรถแล้วก็ซื้อรถเข้ามาขายให้เพื่อนๆนะครับว่าเคต้องทำอะไรยังไงบ้างนะเดี๋ยวพอหมดตัดคลิปแล้วเพื่อนๆกดไปย้อนดูได้นะฮะที่ที่ช่องแดงแอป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 ฟ้าอันนี้แอปแดงกับกับ แอปแดงแอปฟ้าเออ <laughs> ไม่ใช่อ่ะมี TikTok ป่ะเอ้ย <laughs> มีแอปไม่เป็นไรฮะ นะโอเคเนี่ยเนี่ยวิธีการดูแล้วก็ต้องลองขับนะลองขับก็คือเคต้องลองยาวๆเลยนะถ้าลองวนในเนี้ยยังไม่ได้คือคือถ้าเคซื้อเข้าจริงๆเคก็ต้องลองยาวๆเลยลองลองเลยนะครับลองแอร์ลองระบบไฟฟ้าลองอะไรทุกจุดเลยนะเพื่อนๆนะ แล้วสุดท้ายสุดท้ายโอเคขับเข้ามาก็พี่ชวลิตกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองของเรานะฮะแกเป็นเซลล์รถยนต์แกจะตรวจอีกรอบหนึ่งตรวจอีกทีหนึ่งนะตรวจรถอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆนะเนี่ยเพื่อนๆซื้อรถกับเราเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมสิ่งที่เคดูแล้วให้เพื่อนๆดูตอนที่เคดูรถนะครับแล้วกลับมาปุ๊บพี่ชวลิตกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองของเรา ตรวจอีกหนึ่งรอบเนี่ยแหละครับ นี่ก็คือการซื้อรถหนึ่งคันของเคนะนะครับเออแล้วถ้าเกิดรถติดไฟแนนซ์นะรถติดไฟแนนซ์นะเราก็จะต้องมีการ เช็คยอดปิดบัญชียอดที่ลูกค้าติดไฟแนนซ์ด้วยนะเพื่อมาหักลบว่ารถเขาสมมุติเขาติดไฟแนนซ์อยู่แสนหนึ่งแต่เราซื้อรถเขาสองแสนเราก็เอาเงิน เราเอาเงินคืนลูกค้าไปแสนหนึ่งแล้วอีกแสนหนึ่งเราก็ไปปิดบัญชีให้ลูกค้านะซื้อที่นี่เราปิดบัญชีให้ทุกคันเพื่อนๆไม่ต้องเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาขายเราที่นี่เราปิดบัญชีให้ทุกคันนะไม่มีการว่า ไว้ขายได้ก่อนแล้วค่อยไปปิดบัญชีนะเพื่อนๆมาขายรถกับเราได้เลยนะเราปิดบัญชีให้เพื่อนๆเพื่อนๆไว้ใจเราได้นะนะครับแล้วก็คันนี้นะเคเคขอขายนิดนึงนะให้เพื่อนๆดูหนึ่งรอบครับขอขายนิดนึงขายหลายรอบแล้วคันนี้นะครับคันนี้นะเป็นอะไรเอ่ย คันนี้เป็น Toyota Camry นะ สองจุดศูนย์ จี นะปี สองพันยี่สิบ เลยนะเพื่อนๆนะ ปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับตอนนี้ราคาเหลือเท่าไหร่แล้ว เขามีราคาโปรโมชั่นไปยังนะวันนั้น เมื่อวานมีไปยังนะ เดี๋ยวเคขอดูก่อน มันมันหกแสนเก้าหมื่นห้าพันนะไม่เป็นไร ราคาเขาหกแสนเก้าหมื่นห้าพันเดี๋ยวเดี๋ยวโทรมาหาเคที่เบอร์นี้แล้วกันถ้ามีเคถ้ามีโปรโมชั่นที่เขาจัดไปเดี๋ยวเคดูราคาให้นะแต่วันนี้ราคา หกแสนเก้าหมื่นห้าพันนะปี สองพันยี่สิบ สองจุดศูนย์ จี นะเพื่อนๆนะ ส่วนรายละเอียดรถเคไม่ต้องให้ดูแล้วเพราะว่าเคเปิดให้ดูหมดเกลี้ยงเลยวิธีซื้อรถของเคนะครับ นะครับคันนี้นะฮะซื้อสดไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเพื่อนๆนะรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใช้ได้หมดเลยทุกอย่างดีหมดเลยนะฮะ นะครับฝากไว้ด้วยด้วยฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับ รถที่เรานะรถดีจริงๆเพื่อนๆนะครับ นะครับโอ้โหสวยจริงๆเลยก็ ก็ขายรถกันขายรถกันมาทุกวันเลยก็อยากให้ความรู้เพื่อนๆบ้างนะครับ นะครับอ่ะเคก็บอกหมดแล้วนะวิธีการซื้อรถของเคนะครับโอเคยังไงเคก็ฝากไว้ด้วยกันและช่วงนี้อากาศหนาวมากๆเลยอากาศดีมากๆเลยเย็นสบายมากๆเลยหนาวด้วยนะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับด้วยความปรารถนาดีจาก CHAWALIT Car รถบ้านคุณชวลิตนะครับนะครับแล้วก็เดี๋ยวเคฝากไว้แล้วก็เค อ๋ออ่ะฝากเบอร์เคไว้ทีนะศูนย์ เก้า ศูน หกสามสอง ศูนย์สามสองศูนย์ นะฮะคิดถึง คิดถึงรถยนต์มือสองคิดถึงเราคิดถึง Chawalit Car รถบ้านคุณชวลิตนะใครใครใครอยากให้เคมาดูแลบริการใครอยากได้รถสวยๆแบบนี้เคบอกหมดแล้วนะว่าวิธีการดูรถว่ารถของเราเป็นยังไงเคบอกเพื่อนๆไปหมดแล้วนะครับนะครับเพื่อนๆแต่เพื่อนเพื่อนๆดูแล้วไม่เข้าใจยังดูรถไม่เป็นยังไม่มั่นใจมาที่เราเลยนะนะที่ Chawalit Car รถบ้านคุณชวลิตอ่ะเดี๋ยวเคลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ